ก็จะมีปัญหาเรื่องการจ่ายอย่างเช่นการโอน ลูกน้องก็มีหน้าที่แค่ถ่าย กว่าเราจะรู้ว่าตรงนั้นอะเราโดนโกงอะ ผ่านไป สองสาม วันแล้ว แต่เราไม่สามารถจะเรียกเงินกลับคืนมาได้ อ้ำนะครับเป็นเจ้าของเช็งซิมอีสาขาขอนแก่นนะครับ เราทำขนมหวานเสนอความหลากหลายที่มีมากว่า เจ็ดสิบ ปีครับ ปัจจุบันเรามีร้อยกว่าสาขาเช็งซิมอีของเราดำเนินการครอบครัวเพื่อครอบครัว เราจะทำกันโดยเอ่อเป็นตระกูลตระกูลเดียว เราจะไม่ขายแฟรนไชส์เพราะเรายังรักแบรนด์นี้เหมือนลูกเหมือนหลาน เรายังอยากให้มันโตขึ้นไปเรื่อยๆ ข้างในของเรามีทั้งหมด เก้า บ้านในการดูแลกันละกัน เราคอยดูผลประโยชน์ให้ทั้งตัวเราเองด้วย และตัวญาติๆเราด้วย เพราะเราเชื่อว่ายังไงเป็นญาติกัน เราควรจะรักกัน เปิดใหม่ๆนะครับด้วยความที่เป็นเช็งซิมอีคนก็จะมีพื้นฐานประมาณนึงว่ารู้จักเราก็จะเคยเห็นร้านเราอยู่บ้าง การตอบรับเลยดี คนต่อแถวแน่น ก็จะมีปัญหาเรื่องการจ่ายอย่างเช่น การโอนโอนแต่ใช้สลิปเดียวกันแต่ลูกค้าคนละคน ลูกน้องก็มีหน้าที่แค่ถ่าย กว่าเราจะรู้ว่าตรงนั้นอะเราโดนโกงอะ ผ่านไป สองสาม วันแล้ว เราค่อยกลับมาเช็ค แต่เราไม่สามารถจะเรียกเงินกลับคืนมาได้ครับ มันก็เลยเป็นปัญหาแรกๆ เออพอเจอปัญหานั้นอ่ะเราก็พยายามหาแอปพลิเคชันมากมายเลยแต่เรารู้สึกว่า Thunder Solution ตอบโจทย์เรา มันทำให้ประหยัดเราประหยัดเวลามากขึ้นในการตรวจสอบลูกค้า ในการตรวจสอบสลิป เราแค่ถ่ายแล้วแชร์ลงไปใน line แค่นั้นผลก็ออกมาแล้ว ใช้เวลาไม่ถึงวินาที เรารู้สึกว่าประหยัดเวลามากๆ ทำให้เราเอาเวลาไปพัฒนาอย่างอื่นได้ครับ Thunder Solution ลดเวลาเช็ค เพิ่มเวลาชัวร์